มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วงการบันเทิงจีนเฉินจื้อเฉียง หรือที่แฟนๆ รู้จักกันดีในบทของจั่นเจาสุดหล่อแห่งยุค 90 เสียชีวิตกระทันหันในวัย 58 ปี ขณะที่กำลังออกกำลังกายหลังเกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลัน โดยทางด้านฟางสินหยวนภรรยาของนักแสดงผู้ล่วงลับเปิดเผยว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมา ที่นครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน และครอบครัวได้จัดพิธีศพขึ้นอย่างเรียบง่ายเป็นการส่วนตัว เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของสามีผู้รัก ความสงบ รายงานจากสื่อจีนระบุว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา สุขภาพของเฉินจื้อเฉียงเริ่มที่จะทรุดลง และเคยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล แต่ว่าเจ้าตัวเลือกที่จะไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ อย่างไรก็ตามนะคะ แฟนๆ ต่างช็อกยิ่งกว่าค่ะ เมื่อพบว่าเพียง 1 วันก่อนเสียชีวิตนั้น เขายังได้โพสต์วิดีโอ ขณะที่กำลังทานอาหารสดใสที่ริมสนามบิน เหมือนไม่มีวี่แววของอาการป่วยใดๆ เกิดขึ้นนะคะ เฉินจื้อเฉียงเกิดเมื่อปี 1966 เริ่มต้นเส้นทางในวงการจากการคว้าแชมป์นายแบบฮ่องกง ก่อนที่จะโด่งดังจากการปรากฏตัวในโฆษณาถึง 8 ชิ้น ภายในสัปดาห์เดียว ต่อมาได้ผันตัวเป็นนักแสดงเต็มตัวนะคะ และมีผลงานมากมาย อาทิเช่น ตระกูลหยางผู้กล้า ดาบเทพหิมะ และเพชรเลือดฟ้าใส ด้วยใบหน้าที่หล่อคมบุคลิกสุขุม และก็มีฝีมือการแสดงที่เฉียบขาด สื่อฮ่องกงเคยยกให้เขาเป็นจั่นเจาสุดหล่อแห่งจอจีนยุค 90 และชื่อของเฉินจื้อเฉียงก็ยังคงอยู่ในใจแฟนๆ ทั่วเอเชียมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ